ข่าวดี คลังประกาศแล้ว เตรียมแจกเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เราไม่ทิ้งกันรอบสอง แจกวันไหนฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้กล่าวนะคะว่ากระทรวงการคลังขอติดตามการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า อีกหนึ่งสัปดาห์ ว่าสถานการณ์จะมีทิศทางเป็นอย่างไร จะควบคุมได้ดีหรือไม่ ก่อนจะมีการพิจารณาความจำเป็นในการออกมาตรการดูแลประชาชนเพิ่มเติม ถ้าโควิดระบาดรอบที่สอง และมีการระบาดเป็นวงกว้าง และไม่สามารถควบคุมได้มีการสั่งล็อกดาวน์ ก็อาจจะมีการแจกเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันในรอบที่สองอย่างไรก็ตามขณะนี้ก็ยังไม่มีการพิจารณามาตรการแจกเงิน หรือว่าเราไม่ทิ้งกันอีกรอบ แม้จะมีบางพื้นที่ถูกสั่งล็อกดาวน์ เช่นจังหวัดสมุทรสาคร แต่ก็มีผู้ประกอบการโรงงานส่วนใหญ่ยังสามารถดำเนินธุรกิจได้ตามปกติ ทางด้านนายกฤษดาจีนะวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลังก็ได้กล่าวว่า ถ้าถามว่าหากมีการล็อกดาวน์รอบที่สอง มีเงินงบประมาณเพียงพอหรือไม่ ยอมรับว่าเป็นคำถามที่ยากมากแต่เชื่อว่าไม่มีปัญหา โดยงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สามจุดสองเก้า ล้านล้านบาท เป็นงบลงทุนกว่า สามแสนล้านบาท รวมกับวงเงินที่เหลือจากการออกพรก.กู้เงินจากโควิด สิบเก้า ที่ยังเหลืออีกประมาณ หกแสนล้านบาท ซึ่งเพียงพอต่อสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น นอกจากนี้การจัดเก็บรายได้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าหารายได้ไม่พอก็ไม่น่าเป็นห่วง สามารถบริหารจัดการได้ไม่มีปัญหาฐานะการคลัง เพราะยังมีช่องว่างที่กระทรวงการคลังสามารถกู้ได้อีก เจ็ดแสนล้านบาท ถึงจะชนเพดานที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี รวมทั้งยังมีเงินคงคลังพร้อมใช้อีก ห้าจุดเจ็ด แสนล้านบาท ส่วนเสถียรภาพแข็งแกร่ง มีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศสูงกว่า สองจุดห้าห้า แสนล้านเหรียญสหรัฐ ไม่เคยมีครั้งไหนมาก่อน เศรษฐกิจไทยยังไม่น่าวิตกจากตัวเลขบ่งชี้ว่าการบริโภคในประเทศกลับมาเกือบเหมือนเดิม มีการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า แวต ยังดีอยู่ ช่วงนี้ต้องประเมินสถานการณ์ ถ้าควบคุมได้เร็ว ความมั่นใจของนักลงทุนก็กลับมา นักท่องเที่ยวก็กลับมาเร็ว นายกฤษดากล่าวนะคะ นี่นะคะก็เป็นประกาศจากทางกระทรวงการคลังนะคะ ว่าจะทำการแจกเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันในรอบที่สองหรือไม่นะคะ ซึ่งถ้าหากว่ามีการระบาดในวงกว้างนะคะ ก็อาจจะมีการพิจารณาแจกเงินเยียวยาพ่อแม่พี่น้องประชาชนอีกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ